คนนู้นเลยวันเกิดของคนนู้น
Happy birthday ถ่ายรูปเลยก็ได้ค่ะ
เออเออวันเกิดคนนู้น
To
อ้าว happybirthday to
มามีพลอยนะ
หม่ามีพลอยพลอยเร็ว
อ่ะแล้วทุกคนร้องเพลง Happy Birthday to Mommy โอเค
Birthday to you
อ้าว Happy Birthday to Mommy
Happy birthday to mommy
Happy Birthday to อีบอย
Happy birthday
Happy Birthday Happy Birthday
Happy birthday to ลิตา
Happy Birthday to <laughs> โอเค bye bye อาม่าก็มาวันนี้อาม่ามาเลี้ยงพี่ เอ็ม เค ค่ะ
ลิตา
ลิตานั่งนิ่งๆลิตานั่งนิ่งลิตาค่ะ
ลิตา ตา บอกบอกอีก
บอดบอด
มาบอดบอด
เออ robot ใช่ robot robot
ว้าวเจอบอกแล้ว
นี่อ่ะมัมมัม
โอ้บอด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 
อาหารของคุณ
โอ้โหปลามาแล้ว
อ๋อไม่กินเลยดู
ถ้าใส่น้ำแล้วไม่กิน
ไม่กิน
ห้ามห้ามผสมเนี่ย
เหมือนกับข้าวเปล่าพอดี พี่ดานั่งดีๆนั่งดีๆเร็วๆอ๋อเนี่ยมีถ้วยถ้วยเปล่านี่
เป็นอะไรจ้า
นั่งดีๆเขินเขินนั่งดีๆนั่งดีๆอย่าเขินไม่ต้องเขินขนาดนั้นเลยโอ้ดูดาเขินจน
โอ้ยหมดแล้ว
หมดแล้วเอาอีกไหม
จะหมดแล้ว หมดแล้ว
เนี่ยช้อนเล็กว้าวว้าวแล้วนักกินข้าวเปล่าเดี๋ยวอย่างเขาเขาแข่งข้าวกินข้าวเปล่านี่จะ
หนูกินอะไรครับ
ระวังหล่นนะระวังหล่น
ไหน อ๋อ เอาไปย่างอยู่เหรอ ไหนกินนี่โชว์ให้ดูหน่อย
ระวังหล่นนั่นน่ะเหลือที่เหลือนิดเดียว
โอ้โห